เทียนหาง บางแห่งเรียกว่าเทียนเข็ม คงเป็นเพราะลักษณะดอกที่เรียวเล็กและยาว คล้ายกับเข็มหรือดอกเข็ม
ลักษณะเทียนหางคือ มันจะ ที่เขาบอกว่าเทียนหางเนี่ยมันยาวๆตรงนี้ฮะตรงนี้ยาวๆตรงนี้ยาว ปกติเทียนทั่วๆไปมันจะเป็น ตัวนี้จะไม่มี แต่มีเหมือนกันแต่ว่าเขาจะสั้นกว่านี้ แต่นี่ยาวๆ เป็นพืชล้มลุกอะครับพืชล้มลุกที่ออกที่สูง เท่าที่เราพบก็ประมาณ 2,000 กว่าขึ้นมาแล้ว เนี่ยล้มลุก มันจะออกดอกช่วงฝนพอดี
เทียนหาง มีถิ่นกำเนิดในอินเดียถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทยพบที่ดอยอินทนนท์ ในพื้นที่เปิดที่ระดับสูงมากกว่า 2,500 เมตร เป็นไม้พุ่มล้มลุก สูงได้ถึง 40 เซนติเมตร มีใบเรียงสลับรูปไข่ถึงรูปรี ปลายใบเรียวแหลม โคนใบมน กว้างถึง 3 เซนติเมตร ยาวประมาณเกือบ 7 เซนติเมตร ขอบใบจักมีหนามอ่อนๆปลายแหลม ดอกสีชมพูอมม่วง สีขาวหรือสีเหลืองอมเขียว ประด้วยสีน้ำตาลอมแดง ออกเป็นช่อห้อยลงที่บริเวณปลายยอดสวยมาก ใบประดับดอกรูปแถบ แต่ละดอกประหลาด มีก้านจับกลางดอก ปลายดอกม้วนงอ อีกปลายหนึ่งแบ่งแยกเป็นสี่กลีบ เทียนหางออกดอกช่วงเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายน ผลเมื่อแก่แล้วแตก รูปแถบยาว 2 เซนติเมตร มีเมล็ด 5-7 เมล็ด เทียนหางเป็นไม้ดอกที่มีความสวยงาม แปลกตา มีศักยภาพที่คนชอบไม้ดอกไม้ประดับ จะนำมาพัฒนาเป็นไม้ประดับได้ดีทีเดียวครับ